ครับผมวันนี้เราจะมาพูดคุยกับหนึ่งในสมาชิกวง Blue Note นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าไม่ทราบว่าเพลงที่จะเล่นในวันนี้ชื่อเพลงว่าเพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงรักที่ยิ่งใหญ่ครับ ก็เลือกเพลงนี้เพลงแรกเลย เพราะว่ามันอยู่ในช่วงเทศกาลวันแม่พอดี ก็แต่งเพลงนี้แทนคำขอบคุณให้แม่ที่มีสิ่งดีๆให้กับเรามาตลอดนี้ครับ
แล้วสไตล์เพลงนี้เป็นประมาณไหนครับ
ก็เพราะๆสบายๆครับ พยายามทำให้เพราะที่สุดครับ เท่าที่จะทำได้
ครับผมแล้วกว่าจะได้เพลงนี้มานี้การทำงานนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็แต่งเพลงขึ้นมาแล้วก็มาคุยกับวงเลยว่า เพลงนี้เราจะสื่อสารกันแบบไหน แล้วก็ใช้ความคิดร่วมกันอะไรเงี้ย แล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาทำให้เป็นเพลงนี้ครับ
คำถามสุดท้ายนะครับอ่าไหนๆก็แต่งเพลงนี้ให้แม่แล้วอยากฝากอะไรถึงแม่ไหมครับ
อืม ก็ยาวเลยนะอันนี้ เอาแบบสั้นๆดีกว่า ก็รักแม่มากๆ ก็อยากให้แม่มีความสุขทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หวังว่าแม่ๆทุกคนจะชอบเพลงนี้
เดี๋ยวยังไงเราไปติดตามฟังเพลงนี้กันเลยดีกว่าครับ
ด้วยไออุ่นความรัก ที่มีให้ฉันตลอดมา ดูแลและรักษา ให้มาไม่หวังสิ่งตอบแทน แม่รักและหวังดี ทุ่มเทด้วยรักจากใจ วันคืนล่วงเลยแม้นานเท่าไร ก็ยังเหม อนเดิม อยากขอบคุณความรักวันนี้ที่มีให้ ด้วยความจริงจากข้างใน อยากจะบอกให้รู้ว่ารักที่ยิ่งใหญ่ สิ่งใดๆไม่มีความหมาย เท่ารักที่ให้มา ฝากบอกด้วยเพลงนี้ จากในส่วนลึกของใจ ไม่มีถ้อยคำไหน จะแทนความหมายความผูกพัน แม่รักและหวังดี ทุ่มเทด้วยรักจากใจ วันคืนล่วงเลยแม้นานเท่าไร ก็ยังเหมือนเดิม อยากขอบคุณความรักวันนี้ที่มีให้ ด้วยความจริงจากข้างใน อยากจะบอกให้รู้ว่ารักที่ยิ่งใหญ่ สิ่งใดๆไม่มีความหมาย เท่ารักที่ให้มา อยากขอบคุณความรักวันนี้ที่มีให้ ด้วยความจริงจากข้างใน อยากจะบอกให้รู้ว่ารักที่ยิ่งใหญ่ สิ่งใดๆไม่มีความหมาย เท่ารักที่ให้มา อืม